สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to Chompu English Channel กันอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้นะคะจะพาน้องๆทุกคนมาฝึกการแต่งประโยคขออนุญาตกันค่ะ ประโยคขออนุญาตทุกคนเคยจะได้ยินกันนะคะว่าเขาจะใช้คำว่า may I ถูกไหมคะ may I ตามด้วย something เรามาเริ่มดูกันที่ประโยคแรกกันเลยดีกว่าค่ะ รูปประโยคนะคะของการสร้างประโยคขออนุญาตนั้นก็คือ may I ตามด้วย verb infinitive ค่ะ หรือ verb ที่ไม่เปลี่ยนรูป verb ช่องที่ หนึ่ง ไม่เปลี่ยนรูป ไม่เติม s หรือ es นั่นเอง โอเคไหมเพราะว่า may เขาเป็น verb ช่วยถูกไหมคะ เป็น verb ช่วยมาช่วยเลยต้อง verb แท้เลยไม่ต้องเติม s es นะคะ กลายเป็น verb ช่องที่ หนึ่ง infinitive โอเคไหม เช่นข้อแรกค่ะ ตัวอย่างแรกค่ะ ขออนุญาตดื่มน้ำทุกคนคงจะรู้กันเนาะก็คือ may I drink some water นะคะ may I drink some water นะคะ แปลว่าขออนุญาตดื่มน้ำค่ะ โอเคไหม may I plus ตามด้วย verb ค่ะ verb infinitive ไม่เปลี่ยนรูป verb ช่องหนึ่งโอเคไหมคะ ตัวอย่างถัดไปค่ะ ขออนุญาตใช้ห้องน้ำนะคะ may I จุดๆ the toilet may I อะไรคะ may I อะไรเอ่ย ไหนลองคิดกันซิว่า may I อะไร ใช้ห้องน้ำค่ะ ใช้ภาษาอังกฤษคือคำว่า เฉลยนะคะ use ค่ะอ่า may I use the toilet นะคะ may I use the toilet นะคะ ขออนุญาตใช้ห้องน้ำนะคะ ต่อไปจ้า ขอยืมไฟแช็กหน่อยได้ไหมอ่า lighter lighter แปลว่าไฟแช็กค่ะ อ่านแบบ American นะ ที่อ่านออกเสียงเป็นดอเด็กค่ะ เป็น D เป็น lighter นะ อ่านออกแบบ British ก็จะเป็น British คืออังกฤษนะ จะออกเป็น T ค่ะ เป็น lighter นะคะ พี่ก็พูดเป็นแบบ American English นะคะ ก็จะอ่านได้ยินกันบ่อยๆว่าทำไมออกเสียงว่า lighter นะ โอเคไหม May I จุดๆๆยืมค่ะ ยืมภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก ยืม เฉลยนะคะ ยืมภาษาอังกฤษคือคำว่า borrow นะคะ borrow May I borrow your lighter? May I borrow your lighter? นั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ ง่ายมากข้อนี้ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ ช่วยภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไรคะสาม สอง หนึ่ง เฉลยค่ะ May I help you? May I help you? มีอะไรให้ช่วยไหมคะ โอเคไหม ไปกันต่อค่ะ ขอเข้าร่วมด้วยคนได้ไหมคะ ได้ไหมครับ ขอเข้าร่วมด้วยคนได้ไหมคะ May I จุดๆ you May I อะไรเอ่ย เข้าร่วมภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก ขึ้นต้นด้วยตัว J ค่ะ คือ May I join you? May I join you นะคะ May I join you แปลว่าขอเข้าร่วมด้วยคนได้ไหมคะ เวลาเราอ่านออกเสียงนะ ท้ายประโยคให้ขึ้นเสียงสูงค่ะ เพราะว่าเป็นการถามว่าได้ไหม ได้ไหม โอเคไหมคะ เหมือนเราพูดภาษาไทยไหม เห็นไหมเสียงสูง ต่อไปค่ะ ขอโทรกลับทีหลังได้ไหมคะ ขอโทรกลับทีหลังได้ไหมคะ May I จุดๆ you later? May I อะไรคะ โทร โทรภาษาอังกฤษคือคำว่า ขึ้นต้นด้วย letter C ค่ะ เฉลยนะคะ สาม สอง หนึ่ง call May I call you later? May I call you later? นะคะ ขอโทรกลับทีหลังได้ไหมจ๊ะ ต่อไปค่ะ ขอยืมรถของคุณหน่อยได้ไหม คำว่ายืมคือคำว่าอะไรเอ่ยทุกคน ติ๊กตอก เมื่อกี้ผ่านมาแล้ว ยืมคือคำว่า borrow ค่ะ May I borrow your car? May I borrow your car? นะคะ ขอยืมรถของคุณหน่อยได้ไหม ประโยคต่อไปค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตออกไปก่อนนะคะ May I be จุดๆ now? May I be จุดๆ now? อันนี้นะคะเป็นคำที่ค่อนข้างเป็น advanced English ขึ้นมานิดนึงนะ เป็นภาษาอังกฤษที่ค่อนข้างที่จะเอ่อเพิ่มเลเวลขึ้นมา บางคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินนะคะ ข้อนี้นะคะคือ May I be excused now? May I be excused now? แปลว่าขอตัวก่อนนะคะ อ่านว่า excused นะคะ May I be excused now? ต่อไปค่ะ กินได้หรือยังคะ May I จุดๆๆกินภาษาอังกฤษง่ายๆเลยคือคำว่า สาม สอง หนึ่ง eat นะคะ May I eat? May I eat? นะคะ กินได้หรือยังคะ ประโยคถัดไปค่ะ ขอถามคำถามคุณอีกอย่างได้ไหมคะ Another another แปลว่าอีกค่ะ อีกอย่างหนึ่งอีกหนึ่งอันนะคะ May I จุดๆๆอะไรเอ่ย ถามภาษาอังกฤษคือคำว่า ติ๊กตอก ติ๊กตอก ถามเฉลยนะคะ ask. May I ask you another question? May I ask you another question? นะคะ Another question นะคะ ขอถามคำถามคุณอีกอย่างได้ไหม ต่อไปค่ะ ขอพูดกับจุดๆๆได้ไหมคะ พูดกับใครนะคะ May I จุดๆ with ค่ะ พูดภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไร ขึ้นต้นด้วยตัว S ค่ะ ภาษาอังกฤษคือคำว่า สาม สอง หนึ่ง เฉลย speak. May I speak with จุดๆๆตามด้วยชื่อคนค่ะ เช่น พี่อยากคุยกับเพื่อนที่ชื่อว่าใบเตยนะคะ May I speak with ใบเตยนะคะ ใบเตย ใบเตยนะ ถ้าสมมติเป็นชื่อฝรั่งก็เช่นจอห์นนะคะ ก็ออกเสียงเป็นเสียงสูงนะ May I speak with John? เห็นไหม ปกติเขาชื่อจอห์นใช่ไหมคะ แต่เมื่อลงท้ายประโยคในประโยคคำถามที่เป็นคำถามที่ถามเกี่ยวกับไหม ได้ไหม ไหม อะไรอย่างนี้ต่างๆนะคะ John เปลี่ยนเป็น John นะคะ May I speak with John อย่างนี้นะคะ May I speak with Tom อย่างนี้นะคะ ข้อต่อไปค่ะ ขอใช้มือถือคุณได้ไหม ขอใช้มือถือคุณได้ไหม May I your phone นะคะ ใช้ภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไรคะ ง่ายๆเลยค่ะ ขึ้นต้นด้วยตัว u ติ๊กตอก ติ๊กตอก สาม สอง หนึ่ง use. May I use your phone นะคะ May I use your phone นะคะ ขอใช้มือถือคุณได้ไหม ต่อไปค่ะ ขอเบอร์คุณหน่อยได้ไหมคะ ขอเบอร์คุณหน่อยได้ไหมคะ May I จุดๆ your phone number นะคะ May I อะไรดี ขอเบอร์ ขอเบอร์ สาม สอง หนึ่ง เฉลยนะคะ May I have your phone number นะ May I have your phone number นะ number May I have your phone number ขอเบอร์คุณหน่อยได้ไหมคะ โอเคไหม ต่อไปค่ะ ขอเปิดทีวีได้ไหมคะอ่าเป็นสองพยางค์นะ ขอเปิดทีวีหน่อยได้ไหมคะ May I จุดๆ the T V May I อะไรคะ turn สาม สอง หนึ่ง เฉลยค่ะ turn on ค่ะ เปิดคือ turn on ปิดคือ turn off โอเคไหมคะ May I turn on the T V ขอเปิดทีวีหน่อยได้ไหมคะ ต่อไปนะคะ ขอลองเสื้อตัวนี้ได้ไหมคะ May I จุดๆ this shirt นะคะ May I อะไรเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกขึ้นต้นด้วยตัว T ค่ะ พยางค์แรกขึ้นต้นด้วยตัว T พยางค์ที่สองขึ้นต้นด้วยตัว O ค่ะ สาม สอง หนึ่ง เฉลยพร้อมกันค่ะ May I try on นะคะ May I try on this shirt? May I try try on this shirt? ขอลองเสื้อตัวนี้ได้ไหมคะ โอเคไหม May I try on นะคะ ขอลองค่ะ ต่อไปนะจ๊ะ ขอคุยกับคุณหน่อยได้ไหม May I a word with you นะคะอ่าอันนี้เป็นค่อนข้าง advanced มาอีกนิดนึงนะ ไม่ไม่บางบางคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินนะคะ May I a word with you สาม สอง หนึ่ง เฉลยค่ะ May I have a word with you นะคะ May I have a word with you แปลว่า ขอคุยกับคุณหน่อยได้ไหมนะคะ May I have a word with you นะคะ ต่อไปค่ะ ขออนุญาตรับออเดอร์ค่ะอ่าถ้าเราเป็นสาวพนักงานนะคะ เราจะรับออเดอร์ลูกค้านะคะ May I do your order? May I do your order? อะไรเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกขึ้นต้นด้วยตัว T ค่ะ หนึ่ง สอง สาม May I take your order นะคะ สามารถเติม please ข้างหลังได้นะ เพื่อให้เป็นแบบสุภาพในสุภาพ May I take your order, please อย่างนี้ได้นะคะ May I take your order นะคะ ได้เหมือนกัน ต่อไปนะจ๊ะ ขอดูเมนูหน่อยนะคะ ขอดูเมนูหน่อยได้ไหมครับ May I the menu, please ขอนะคะ การที่เราไปขอเราสามารถพูดได้ว่า have ค่ะ May I have the menu, please นะคะ May I have ไม่ได้แปลว่าฉันมีเมนูหน่อยได้ไหม ไม่ใช่มีนะคะ have ในที่นี้แปลว่าขอค่ะ May I have the menu, please นะคะ ถ้าใครไปต่างประเทศนะคะ สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะคำนี้เวลาเราไปร้านอาหารนะ ถ้าเราอยากได้เมนูนะคะ May I have the menu, please นะคะ ต่อไปจ้า ขอถ่ายรูปตรงนี้ได้ไหมคะ อ่า pictures. May I do pictures here นะคะ ถ่ายรูปภาษาอังกฤษคืออะไรเอ่ย ถ่ายรูป ติ๊กตอก ติ๊กตอกขึ้นต้นด้วยตัว T ค่ะ สาม สอง หนึ่ง take. May I take the pictures here? May I take the pictures here? ขอถ่ายรูปตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ ประโยคต่อไปค่ะ ขออนุญาตพาคุณดูรอบๆนะคะ ขออนุญาตพาคุณดูรอบๆนะคะ อ่า รับบทไกด์นำเที่ยวหนึ่ง โอเคไหม เราสามารถใช้คำว่า May I show you around? May I show you around? แปลว่า ขออนุญาตพาคุณดูรอบๆนะคะ ต่อไปค่ะทุกคน ขออนุญาตดูใบขับขี่หน่อยนะคะ รับบทเป็นตำรวจค่ะ ขออนุญาตดูใบขับขี่หน่อยนะครับ อ่า May I your driver's license? อ่า driver's license แปลว่าใบขับขี่ค่ะ May I ดูง่ายๆค่ะ ดูคือคำว่า See May I see ขอดูหน่อย May I see your driver's license ไม่เหมือน watch นะคะ watch คือการที่เราดูเหมือนเราดูหนังอะเช่น watch a movie อย่างนี้นะ see นี่คือการแบบไม่ได้ไปแบบไปตั้งใจดูจ้องดูอย่างนั้น แต่ว่าแบบขอดูหน่อยนะคะ May I see the driver's license please อย่างนี้ก็ได้นะคะ ประโยคถัดไปค่ะ ขอกินจุดๆๆอันนี้หน่อยได้ไหมคะ ขอกินจุดๆๆอันนี้หน่อยได้ไหมคะ May I eat this จุดๆๆนะคะ this อะไร เช่น cake นะ May I eat this cake ต่อไปค่ะ ฉันขอติดไปกับคุณด้วยได้ไหม ฉันขอไปกับคุณด้วยได้ไหม May I come along with you? May I come along แปลว่าไปกับคุณ ไปด้วยกัน ขอติดไปด้วยกัน May I come along with you นะคะ come along ต่อไปค่ะ ขอดื่มอะไรร้อนๆได้ไหมคะ เราสามารถพูดได้ว่า May I have something hot to drink? May I have something hot to drink นะคะ have something to drink แปลว่าขอดื่มอะไรสักอย่างได้ไหม แต่แบบขอ hot นะ ร้อนๆ ถ้าเราอยากพูดว่าขอดื่มอะไรเย็นๆหน่อยได้ไหมคะ เราสามารถพูดได้ว่า May I have something cold นะคะ C O L D นะคะ cold to drink. May I have something cold to drink? ขอดื่มอะไรเย็นๆหน่อยได้ไหมคะ โอเคไหมคะทุกคน จบไปแล้วค่ะประโยคตัวอย่าง เก่งมากค่ะทุกคนในการใช้ May I นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจ กด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ลาไปแล้ว ขอบคุณทุกๆท่านที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงตอนนี้นะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย